ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ TOYOTA Avanza หนึ่งจุดสาม อี คันนี้เป็นปี สองพันหก ครับ เกียร์ธรรมดา รถสวยบางเดิม พร้อมใช้งาน เอกสารพร้อมโอน ขายเงินสดครับ เจ้าของระบุไว้ ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ รถอยู่รังสิตปทุมธานี สนใจก็ลองติดต่อ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว